Alright, alright, alright.
Variety Mum สวัสดีค่ะ เพชรค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆสบายดีไหมคะสำหรับเพชรสบายดีค่ะ ใครอยากมีสุขภาพดีเชิญทางนี้นะคะ วันนี้เพชรก็จะมีวิธีการสอนนะคะ ท่านะคะโยคะท่าผีเสื้อนะคะ โดยนะคะลดอาการปวดนะคะ ตรงขาหนีบนะ ใครที่ขาหนีบปวดมากๆเลยนะคะ เดินก็ปวดขยับเขยื้อนก็ปวดนะคะ ถ้าใครที่ไม่มีประสบการณ์นะคะ ได้ชมคลิปนี้แล้วทำไปด้วยกันนะคะ ถ้าคุณได้ฝึกบ่อยๆนะคะ คุณก็สามารถทำได้นะคะ อย่างน้อยก็นะคะลดอาการปวดนะคะ ตรงขาหนีบสะโพกเนาะ เดี๋ยวเรานะคะมาเริ่มกันเลยค่ะ ตามมาเลย ก่อนอื่นนะคะ เราก็ใช้ ฝ่าเท้านะคะ ประกบกันแบบนี้นะคะ แล้วก็มือทั้งสองนะมา เขาเรียกว่ามารองหรือมาสวมนะคะ ไว้ตรงฝ่าเท้าทั้งสองนะคะ ที่ประกบกันเนาะ บางคนนะคะไม่มีประสบการณ์หรือว่า เส้นตรงนะคะขาหนีบนะคะ แล้วก็ขาหน้านะคะ แบบว่าตึงมากๆเลยนะคะท่านผู้ชม ได้เท่าไหนเอาเท่านั้นนะคะ ยืดหรือว่ายืดอกหรือว่าเปิดไหล่ขึ้นหายใจเข้า ท้องพองหายใจออกผ่อนคลาย แล้วเราก็ค่อยๆกระพือนะคะ กระพือแบบนี้นะคะ หายใจเข้าหายใจออกขั้นตอนแรกนะ หายใจเข้าหายใจออก ได้เท่าไหนเอาเท่านั้น หลังจากนั้นนะ เราก็นำข้อศอกของเรา นะ มาวาง ไว้นะตรงนะคะ ขาด้านหน้า แล้วก็เส้นนะคะของขาเส้นกล้ามเนื้อตรงขาด้านหน้านะคะ ไปแบบนี้ หลังจากนั้นเราเอาข้อศอกนะคะ วางนะคะ ค่อยๆไต่ขึ้นไปนะคะ เหมือนเปิดหน้าขานะคะด้วยการเหมือนการนวดนั่นแหละค่ะ วางด้านขวา ด้านซ้าย สมมุติว่าใครได้แค่นี้นะคะ ก็จะเริ่มแบบนี้ก่อน หายใจเข้า หายใจออกเห็นไหม เอาศอกทั้งสองนะคะ เป็นการผลักนะคะ ค่อยๆยืดเส้นนะคะ คลายเส้น นะคะ เส้น หน้าขา หายใจเข้า หายใจออก เราเดินช้าๆ สลับกันไป หายใจเข้า หายใจออก ถ้าใครได้เท่าไหนเอาเท่านั้น หายใจเข้ายกมือขึ้น แบบนี้นะ ชูขึ้นนะคะ ยืดอกขึ้น หายใจเข้า หายใจออก ได้เท่านั้น เท่านั้น ได้เท่าไหน เอาเท่านั้น หายใจเข้า หายใจออกค้างไว้ ใครจะทำมาถึงแค่นี้ก็ได้ หายใจเข้า หายใจออกค้างไว้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ค่อยๆ ยืดลำตัวขึ้นมา ทำ 3-5 รอบทุกๆวันถ้าใครมีเวลา หลังจากนั้นเราก็นำมือทั้งสองนะคะ แบบนี้นะคะ ก็เอาวางไว้ตรง บนเข่าทั้งสองข้าง แล้วก็ค่อยๆโยกเอียงซ้าย เอียงขวา เหมือนเราดันนะคะ เป็นการต้านกันนะคะ เพื่อเปิดหน้าขา หายใจเข้า หายใจออก ท่านี้ก็ สามารถนวดได้เช่นกัน หายใจเข้า หายใจออก เอียงซ้าย เอียงขวา กดลงไป หายใจเข้า หายใจออก ต่อไปถ้าใครฝึกได้ แล้วนะ ใช้เวลานิดนึงนะ สมมุติว่า ได้ฝึกกันละบ่อยๆนะ จากแบบนี้นะคะ จากแบบนี้ ค่อยๆนะคะ เดินไปจนนะคะ ขานะคะ ได้เปิดนะคะ กล้ามเนื้อได้ยืด เห็นไหม เท้าก็ยังประกบกันอยู่ หายใจเข้า หายใจออก เรา ก้มศีรษะลงมาติดพื้น มือทั้งสอง แตะไว้บนเข่าทั้งสองข้าง ขยับซ้าย ขยับขวา นำหน้าผากจรดพื้น หายใจเข้า หายใจออก อดทน อดทนปวดนะคะ หายใจเข้า หายใจออก ท่านี้นะคะ ถ้าใครได้เท่าไหนเอาเท่านั้น แล้วใครรู้สึกว่าปวดก็นะคะ รวบขามาแบบนี้ เป็นการพักนะ กล้ามเนื้อ แล้วหลังจากนั้นเราก็ฝึกอีกรอบ หายใจเข้า มือนะคะ แบบนี้นะคะ ขนานแบบนี้ยกขึ้น หายใจออก เราจะรู้สึกตึงนะคะ ปวดนิดหน่อย หรือใครที่ไม่มีประสบการณ์มาก่อน ก็จะปวดมากๆ อดทน หายใจเข้า หายใจออก ถ้าใครไปได้ต่อ ฝึกบ่อยๆเป็นประจำ เราก็สามารถที่จะเดินมือไป หายใจเข้า หายใจออก ขยับซ้าย ขยับลำตัวไปซ้ายขวา หายใจเข้า หายใจออก วางหน้าผากจรดพื้น หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกผ่อนคลาย ค้างไว้สักครู่ 5 ถึง 10 ลมหายใจ เรารู้สึกว่าหน้าขาของเราได้ถูกยืดยาว มีอาการปวดนิดหน่อย แต่ถ้าใครอดทนได้ ค้างไว้ หายใจเข้าหายใจออกผ่อนคลาย เราหายใจเข้าหายใจออกวางหน้าผากจรดพื้น จนนะเส้นกล้ามเนื้อขาด้านในได้ถูกยืด แล้วความปวดก็หายไป ฝึกบ่อยๆ ยืดได้อีก หายใจเข้า และหายใจออก แล้วก็รวบขาทั้งสองมาประกบกัน สามารถนั่งแบบนี้ได้ เห็นไหมล่ะคะท่านผู้ชม ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น เริ่มแรกทุกคนก็ต้องบอกว่าเจ็บกันทุกคนนะคะ หลังจากที่เราได้ฝึกกันไปนานๆนะคะ เป็นประจำบ่อยๆ ทุกๆวันยิ่งดีนะคะ หลายๆรอบนะคะ 5-10 รอบนะคะ จนนะคะกล้ามเนื้อของเราได้ถูกยืดนะคะอย่างน้อยก็วันแรกอาจจะ 30% วันที่ 2 อาจจะ 40% ค่อยๆนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เพราะว่าร่างกายของคนเราไม่เหมือนกันนะคะ บางคนก็จะมีความยืดหยุ่นที่ดี บางคนก็มีน้อยนะคะ แต่อย่างน้อยเราก็ได้ฝึกนะคะ วันนี้นะคะขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ฝึกเป็นประจำนะคะสุขภาพดีไม่มีขาย สำหรับวันนี้เพชรต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะ แล้วก็ลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ